ดูน้อง
ดูอยู่ครับพี่
ไหนอะพี่
โอ้โห
อายุพี่ถ่ายบอกคลิปหน่อย มันยืนคู่กัน
ได้นะ
แป๊บนึงแคปอยู่แคปอยู่
โย
โอ้โห
อ่ะฮะ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้แน่นอนว่ามีคลิปสุดมหัศจรรย์อีกแล้วนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบปั้นปั่นเลยทุกคนก็ไอ้แก๊กครับซึ่งไอ้แก๊กจะเป็นแบบไหนนั้นทุกคนน่าจะเห็นตรง trailer แล้วนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยตอนไปเล่นจริงเนี่ยมันจะฮาแค่ไหนนะอันนี้ก็เทพผู้สร้างก็ได้สร้างมาอย่างปั่นเลยนะครับเป็นแก๊กที่แบบน่าจะเป็นแก๊กในอุดมคติของใครหลายๆคนก็ก่อนรับชมคลิปอยากจะให้กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งก่อนด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและการแจ้งเตือนที่รวดเร็วก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูลุ้นกันนะครับว่าจะมีอุบัติเหตุอะไรอีกโหมึงให้เทพวิหก เล่นทาชิโอ้ว่ะ
skill หนึ่ง
มันรู้ไอ้
skill หนึ่งให้โดนเพื่อน
ชนะแน่นอน
มาแล้วไอพ่อหนุ่ม skill ulti
ถ้ามึงโดนดึงไปมึงกด ulti มึงรอดแล้วมึงค่อยซัดหนึ่งใส่คืนลงพื้นมาซัดหนึ่งใส่
มึงก็โหดร้ายกับกูเก
กูก็ยังไม่รู้ว่ามันต้องเล่นยังิไง
นมึงก็โหดร้ายกับกูเกินนี่ขนาดแบบให้สายุเลือกตัวให้คุณแอ็กเลยนะ
damage ล้วนเลยฮัทดาบแดงถือทุกอันน่ะกับรองเท้าไป
โอเคเพื่อน ดีเขายังไม่ให้เราได้คลิปเลยอ่ะ
ความเสียหายจริง
บุญฟิล์มบุญฟิล์มบุญฟิล์มดูน้อง
ดูอยู่ครับพี่
ไหนอะพี่
โอ้โห โอ้โห โอเค
เฮ้ยอะไรอะ
นี่มันไม่ใช่นี่มันไม่
มันคืออะไรอะพี่
มันดึงไกลเกินหรือเปล่าไอ้เหี้ย
เอาเอาไป ผมจะอยู่ยืนอยู่นี่พี่ผมจะไม่ไปไหน ผมจะ auto click ผมจะ auto click ไปเลยพี่ไป
เห็นมัน
ทำไมมัน
เลยพี่ไป
เลยเนี่ย
ขึ้นตาตลอดเลย
เลย
ลินดิสมีพลังเป็นแบบว่าเปิด
อ่ะ
map ตลอดเวลานะครับเราจะเห็นทุกคน
อ๋อ
เลยดูดิ ว้าว โดนโล่โดน ตีนี้ทำไมเข้ามาทำไมตีนี้เฮ้ยมันมาเดินแหลมอะไรในบ้านพวกกูโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยโอ้ย
ดีดูครับดูดิดูดิผมเบื่อแล้วดูดิ มัน skill ช้ามากเลยโอ้โหต้องฟาร์มมาเนี่ย
อย่าตีบ้านนะพวกมึงอ่ะมาเดินอะไรกันลึกๆเนี่ย
หาตัวไงสัตว์
โอเค
อายุพี่ถ่ายบอกคลิปหน่อย มันยืนคู่กัน
ได้นะ
แป๊บนึงแคปอยู่แคปอยู่
โย
โอ้โห
ว้าว
ยูในป่ามีตัวหนึ่ง
ว้า
ในป่ามีตัวหนึ
วว้าว่
งเอามา
โอ้โห
เป็นคนเลือกให้แล้วเป็น
โอ้โห
เออ
คนเลือกให้คุณแอ็กเองนะโตโร่โคตรสุด
โอ้ โหโคตรเหี้ยเลยบอกเลยว่าโตโร่มันเหี้ยมาก
โคตร
ไม่รู้นี่นาหนูเห็นพี่ทันเล่นตอนนั้นเขาไม่
เพราะเฮ้ย ทำไมตีลิโดน
อ๋อ ดูเห็นพี่อาร์ตเล่นเอ๋อมากใช่ไหม
หนูไม่คิดว่าบัฟมาแล้วไง
ไม่เท่าเหมือนเดิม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 ตอนนั้นเลยไม่เปลี่ยนแปลง <laughs> เป็นยังไงเป็นอย่างนั้น
ไอชนะมึงเอาตัวอะไรมาให้กูเล่นเนี่ย
<laughs>
skill หนึ่งให้โดน
ไม่ถ้ามึง skill หนึ่งโดนมันจะแรงมากตัวนั้นอะ
skill หนึ่งทีเป็นหมื่นนะไอ้ซ่า
อ่ะมึงลองดูอ่ะกูยืนให้มึงลอง
ไม่โดน
มึงดูแล้วมึงฟาดมันจะ
แล้วหนึ่งทีหนึ่ง
น่ะ
อ๋ออย่างนี้ใช่ไหมล่ะ
มันก็แค่นั้นแหละตัว
แค่นี้อะ
เล่นไม่เป็นหรือวะ
อ๋อ
เราแบบอะไรวะมันยากอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วเวลามันอันติแล้วมันจะ
มากูไม่ได้บอกว่าตัวมันยากกูบอกมึงเอาตัวอะไรมาให้กูเล่นเนี่ย
ก็นั่นแหละ
อย่าทำผมครับเพื่อ อ้าว
แล้วดู
โซโล่ก็โดนฆ่าได้เพื่อน
โตโร่มัน true damage ไง
เล่นดีๆ
น่า
กูให้มึงเท่สุดๆแล้วนะกูแค่ทำหน้าที่หาข้อมูล
เนี่ย ใช่
เออว่ะ
วาดอะ
เขาให้บทมึงแล้วอะ
เท่ดีว่ะ
นั่นน่ะเจอแล้วเห็นไหม วาดกูอะ
ใช่ครับ ให้บทพี่แล้ว
แต่มึงไม่ได้เก่งขนาดไอริไงที่มึงจะมาฆ่ากูในบ้านนะเข้าใจปะ
นั่นน่ะเห็นไหม
ไอริมึงก็
แต่ใกล้เคียง
ไอตีริมึงบางทีก็ออกมาใช้ชีวิตบ้างนะ โอ๊ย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 
กูพยายามซัดไปในเขตป่าทั้งหมดอยู่
<laughs> มึงว่าอะไรนะ
กูหมายถึงตีริกูไม่ได้หมายถึงมึง
ตาย
ว้าวทำอะไรไม่ได้เลย
พี่โตโร่จัดมันพี่สวยพี่
สวย
มันโดนโตมีนมันฆ่า
โดนโตโร่ฆ่าไว้ชนะ
โตโร่โดนโตโร่ฆ่าและโตโร่ก็ตายได้ด้วยฝีมือโตโร่โตโร่เศร้า
โซโล่โซแซด
โตโร่ร้องไห้แงแงบอกลาโตโร่คนเก่าไปเรียนโลโล
อ้าวผมเปิดแล้วอ่ะพี่อาเอาเลย
นาตายาไม่ top form เลยอ่ะ
อ้า
ตูม
คุณแอ๊กเลี้ยงไว้ก่อนก่อนนะเลี้ยงไว้ก่อนให้เขาได้เติบโตคุณแอ๊กแค้นที่เขาเลือกให้อ่ะ
<laughs>
ใส่นัวเลยสายุอันตีมันไกลมากเลยนะฉีดให้
เอาเลี้ยงผมเองอ่ะ
จริงเหรอ
ฉีดให้รู้ทิศจากตรงนั้นมาถึงตรงที่กลางแบบถึง
จริงเหรอ
ลองฉีดมาตรงป้อมพี่ดูดิ เนี่ยพี่อยู่ตรงป้อมพี่
โห
ไหนนะ
ชนะมึง
ทำไมไม่ตาย
ทำไมมึงไม่ออกจากบ้านวะเพื่อน
กูทำได้แค่นี้อ่ะเพื่อน
ชนะ ออกจากบ้านหน่อยเด้
เออชนะมึงเอา ให้ตัวเองสบายเลยนะมึงเนี่ย
กู อยู่แบบมึงด้วยได้ป่ะ
แล้วกูหาข้อมูลให้มึงอยู่เนี่ย
ดึง
คลิปเลนกูก็เคลียร์เนี่ย
ไม่ต้องหาข้อมูลให้กูหรอกมาเดินกับกูเนี่ยไม่ได้หรอเพื่อน
เราไม่หนึ่งพี่เดี๋ยวผมเปิดใหม่ให้พี่อาใจเย็น
เรามาจำลองก่อนนะครับว่าถ้าหากว่าเราจะใช้อันเนี้ยเราจะเป็นแบบไหนนะครับทุกคนเนี่ยนะครับ
เอาเลย ผมเพิ่งสังเกต
ว่ามันต้อง
ผมเพิ่งสังเกตนะมันมีรูปด้วย
อะไรอ่ะพี่
ปู สายโยอยากโดนปูหนีบไหม
ว่ามันต้องมีอะไรสัก
กูหนีบอะไร
อยากโดนปูหนีบไหมพี่ถามแค่นี้
ดุ้ม
หนูอยากโด
อ่าดูหน่อยก็ได้
นปูหนีบไหม
อะไรพี่เขาอยากเดิน
ดุ้ม
อยากโดนปูหนีบไหม
ไหนไหนปูหนีบพี่
ปูกำลังไปนะสายุ
อ่ะฮะ
เงี้ ยว
อะไรอะอะไรอะ ไอชนะมึงเห็นอะไรไหมนะ
กูเห็นแล้วให้กูทำไงวะ
ทำอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เปิดแมปโง่อะเพื่อน
แล้วกูก็เคลียร์เลนอยู่มึงเห็นไหมกูเคลียร์เลนจากบ้านเนี่ย
มันก็ต้องมีทุกตำแหน่งในการจัดการป่ะ
ปั๊ม
เออเก็บเลดิสเก็บเลดิสเก็บเลดิสหลบซ้าย
เฮ้ย
หนึ่ง
หลบขวาโยเฮลสวย
โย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 
สายุอยากโดนปูหนีบอีกไหม
ไหนดูซิ
อุ้ย
เมื่อกี้ยังไม่ชัดเหรอ
เอาแล้วไม่หลับไม่จำ
ใช่
ยังไม่ชัดใช่ไหมรอบนี้จะให้ดูชัดๆเลย อ่ะ ยืน
จริงเอาชัดแจ๋ว
ไปเว ง
สวัสดีคร
เวงั
บสวัสด
เฮ้ย
ี
เวงไปเวงเวงเวง
สวัสดี ครับ
เวงได้
สวัสดี
คุมได้ไปแล้วไปโผล่ไหนเนี่ย ชิบหาย
จะนายอยากโดนปูหนีบไหม
โหเกิน ถ้าดึงอย่างนั้นก็พอสู้ไอ้ถ้าดึงอย่างนี้แม่งยอมดีกว่า
โอ้ย ผมเข้ามาผิดจังหวะ แมว
เฮ้ย
กู
เฮ้ย ตัวมันทองอ่ะเพื่อน
ตัวใครทองตัวกูไม่ทองกูยืนในพุ่มอ๋อจังหวะที่กูยืนอยู่มันไม่มีใครทำอะไรกูได้เหรอว้าว
เกินไป
มันเกินไปมันไม่มีทางฆ่าเลยอ่ะมึงต้องเหลือช่องทางให้แบบเล่นแล้วฆ่าได้บ้างไอ้สัส
เก๋กูด ฆ่าได้ถ้ามาถึงข้างในอ่ะ โอ้ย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 
เอ้ยไม่โดน
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูโดนอะไรของทาชิวะอันติเหรอ
อันติ โอ้โห ใช่กูอันติเมื่อกี้
เมื่อ อันติหลังดาร์กมันโดนเลนกลางเนี่ยนะ
ใช่
วงโคตรกว้าง
นิดเดียวเองมากกว้างมากหรอกมันเดินชิวอยู่ริม
โลกในหมดนี้
หนู
เล
จะบีบคอสายุและ
ขอโทษนะค
จะ
มึงจะ
ะ
บีบคอสายุและ ไม่ถามพี่ก่อนเลยว่าเลือกตัวอะไรดี
กูฆ่าก่อนที่มึงจะพูดอะไรออกมาซะอีกไอเวน คนชั่วๆอย่างมึงมันไม่เหมาะสมสำหรับการที่ต้องพูด
ได้เล ย มึงมาอยู่กับกูบ่อยๆละกันนะไอ้ทาชิ
ชนะ กูอยากโดนว่ะกูอยากรู้ว่ะว่าการทรมานมันคืออะไร
พี่เอกไล่ฆ่าหนูตลอดเลยค่ะ
กูสารอจังหวะเขาอยู่รวมกันนะเว้ย
ไอตีรี่นั่นน่ะยืนอยู่ในบ่อ
โอ้โห ไม่ปลอดภัยอ่ะมึงไปดึงอ่ะ
จริง
ดึงอะไรเพื่อน
โอ้ชนะมึงกลัวเกินไปเพื่อนกลัวเกินไปหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยแค่เคลียร์คลิปกูยังเหนื่อยอ่ะ
ฟรีมาเดี๋ยวพี่แทงให้ฟรีมา
<laughs> เยอะเยอะเยอะ
ทับ
มันมาแล้วเพื่อนมันมาแล้วชนะมันเอาตะขอบมันเดินไล่แล้วน่ะ
เลยเลยเลย
ปูหนีบอีพีพีพี
เห็นไหมน่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเออผมโดน skill เหมือนมัน
ถ้าจะนามีดูดเลือดอะตึงอยู่สู้ได้อยู่พวกถึกๆอย่างเงี้ยเอาคนเปิดแมปไปไหนนี่
ไม่ได้
แตก
ตายไปแล้ว
แล้วผมจะรู้ได้ไงว่าใครอยู่ไหนครับช่วยโผล่ออกมาจากแมปหน่อยได้ไหม
ผมแตกอยู่แล้ว เขาอยู่ตรงบ้านพี่เขาอยู่ตรงบ้าน
แงน
วิ่งหากันแล้ว
ปูหนีบอีปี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 เจ็บลายปูหนีบอี
อาร์ตกดอัน
โอ้
ปีอีปี
ติ
โห
กดอันติเอากดอันติ
อีปีอีปีอีปีเกือบตายปูหนีบอีปี
กดไปแล้วเพื่อน ตัวมันทอง
เน้นหาเพื่อนอย่าซีเรียส ตัวมันปั่น
โอ้
กลัวส้นตีนชิบหายมึงดูตะขอมันดีมึงวิ่งตามกูเลย
กูชอบตอนมันดุกดิกอะเงียบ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  สายุทำอะไรอะทำอะไรในป่าครับ
ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะพี่
อายาเออโหแล้วมึงดูมันดึงคีบแล้วมันดึงคีบแล้วมันดึงไปมุม
<laughs>
เฮ้ยหมดละหมดเวลาตะขอมาละ
<laughs>
เกิดอะไรขึ้น
ปูนพร้อมก่อสุดหล่อพร้อมยังครับ
มาเอ้ยมันมาอีกแล้ว ไม่
กูจองมานานแล้วกูรอมึงเกิดเลย คุณแอ๊กอยากฆ่าตัวนั้นนะปล่อยเขาให้เขาใช้ชีวิตหน่อย สงสารใจ โดนนวด
ใช่ หนูเป็นคนให้พี่ได้ตัวเทพๆเลยนะรู้ไหม
อายุหลบหลังพี่เดี๋ยวนี้
ไหนพี่อยู่ไหนอ่ะพี่ตายไปแล้วนี่
ตายไปนานแล้ว
<laughs> พี่หัวหน้ารีบๆเกิดเร็ว
อายุลองอันติสิพี่
แฮะ แฮะ
พี่ทำอะไรไม่ได้เลยนี่นา
อุ้ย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 โซโล่ดังไม่ไหว
แต่ไม่เอาแก๊ก เฮ้ย
เฮ้ยตะขอมันหายไปแล้วว่ะเรายังได้อยู่
ตะขอมันหายไปแล้วหรอ
ตะขอมันหายไปแล้วโอ้ยอะไรอะอะไรอะเฮ้ยตะขอมันเฉียวหน้าเข้าไปเลยกลับก่อน
เขาดึงหนูไปแล้วพี่ต่อเลยพี่ดึงหนูไปแล้ว
ไอ้โตโร่ตายแล้วโตโร่ตายโตโร่ตายแล้วโตโร่ตายแล้ว
skill กลางเพื่อนคีบยักษ์
อะไรนะตะขอมาหากู
กูยังจะทำอะไรเลย
เฮ้ยมันมาแล้วมันจึกจักจึกจัก
กูแค่แบบไปยืนไปดูไงไปดูเฉยๆเข้าใจไหม
ไม่ต้องดูก็ได้ ไอ้ใจเย็นใจเย็นอ้า
โอ้ย
เอา
เฮ้ยเฮ้ย
โดนโดน
หัวหน้าตายไปแล้ว
จะทรมานอีกเลยเพื่อนอย่าทรมานอีกเลย
ปักกันคลิปด้วย
กูรู้ว่าพวกมึงทรมานมานานแล้วกูจะจบศึกครั้งนี้ให้อย่างรวดเร็วที่สุด
ตุ๊กตาพี่ดึงมาเลยตุ๊กตาเยอะๆเลยพี่เอาเลย
ไป
โอ้โห
โอ้ยมันยังรอดกันอีกเหรอ
โอ้อะไรครับเนี่ยโอ้โห นี่มันหมดสิ้นความอัปยศ
ไม่พี่เรายังมีโอกาสชนะ
โอกาสอะไรอีก
เราป้อมเราโดนตีแล้ว
ดูโซ่ดิ
เงียบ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 อยู่
แม่งกูนึกว่าเล่นเกมคีบตุ๊กตา
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปสนุกๆและกิจกรรมดีๆจากช่อง Yataliban อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเลือกทั้งหมดด้วยนะครับเพราะทำแบบนี้แล้วเนี่ยจะได้รับการแจ้งเตือนจากช่อง Yataliban ทั้งหมดเลยนะครับผมอย่าลืมทำกันนะครับไม่งั้นจะพลาดกิจกรรมดีๆจากช่อง Yataliban